สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ได้ขึ้นตามระดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงแอปเปิลนะครับผม ซึ่งก็บอกว่าแอปเปิลเนี่ย เป็นผลไม้ที่ ข้อมูลกับในเรื่องกรดไหลย้อนมันค่อนข้างตีกันมากเลยนะครับผม คือมันค่อนข้างแบบค่อนข้างพิศวงนิดนึงอะพิศวงยังไงเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับผม อ่าแล้วมาดูค่า พี เอช ของ แอปเปิล ก่อนดีกว่า ค่า พี เอช คืออะไร ค่า พี เอช คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า พี เอช นั้นต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชนิดนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า พี เอช ของ แอปเปิล อ่ะบอกก่อนนะ แอปเปิล มีหลายชนิดมากๆ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับที่สามนะครับผม ค่า พี เอช ของ แอปเปิล อยู่ที่สาม ดังนั้นมันหมายความว่ามันมีกรดเยอะมากๆ แทบจะ เท่ากับมะนาวเลยอ่ะ แต่ แต่ แอปเปิลมีส่วนช่วยในเรื่องกรดไหลย้อนแล้วก็บรรเทาอาการกรดไหลย้อนนะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างแปลกมากเลยนะ อาอาหารน่ะหรือว่าผลไม้ผักผลไม้เนี่ยที่มีค่า พี เอช ต่ำกว่าเจ็ดอ่ะจะเป็นกรด ยิ่งต่ำกว่าห้านั่นคือไม่ควรกินแล้ว แต่แอปเปิลน่ะมันเป็นสามอ่ะ แล้วทำไมยังกินได้ อืม คือแอปเปิลมันมีสารที่เรียกว่าสารเพคตินอยู่ สารเพคตินอ่ะสามารถทำให้กรดในกระเพาะอ่ะกลายเป็นด่างได้ และก็แอปเปิลถือว่าเป็นอาหาร alkaline นะผม อาหาร alkaline คืออะไร อาหาร alkaline เนี่ยกินแล้วก็เหมือนกับที่มีสารเพคตินนะผม อาหาร alkaline คืออาหารที่กินไปแล้วเนี่ยสามารถปรับสภาพกรดให้กลายเป็นด่างได้ ซึ่งมันดีต่อคนเป็นกรดไหลย้อนมากๆเลยนะผม นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ และก็มีประโยชน์อะไรอีกมากมาย อืม แล้วก็ ในแหล่งในแหล่งอ้างอิงนะครับผมเขาบอกว่า แอปเปิลเนี่ยคือ อ่าผมไม่รู้ว่าในไทยหรือเปล่าแต่ว่าข้อมูลผมนำมาจากเว็บต่างประเทศนะ ส่วนใหญ่อะเขากินกันเป็นเพื่อบรรเทาอาการกรดไหลย้อนกันอยู่แล้วนะครับผมแอปเปิลเนี่ย อืม ซึ่งเป็นผมว่าค่อนข้างพิศวงมากนะ เพราะว่าอาหารหลายๆอย่างถ้าค่า พี เอช ต่ำกว่าห้าไม่ควรกินแล้ว แต่แอปเปิลน่ะ กินได้ครับผม แล้วก็ควรกินด้วย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กินแอปเปิลแล้วอาการจะดีขึ้นนะครับผม บางคนกินแล้วอาการดันแย่ลงก็มี เพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะครับผม บางคนกินอาหารนั้นได้ บางคนอาหารนั้นไม่ได้ อ่า บางคนกินอาหารทะเลได้ บางคนแพ้อาหารทะเล บางคนกินยาตัวนี้ได้ บางคนแพ้ยาตัวนี้อะไรประมาณนี้ครับผม แอปเปิล ก็เป็นหนึ่งในอาหารจำพวกนั้นเหมือนกัน ยังไงก็ต้องลองด้วยตัวเองก่อนนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะในแหล่งอ้างอิงอ่ะ ก็มีแหล่งข้อมูลที่บอกว่าแอปเปิลอ่ะ สามารถบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้อืมแต่ยังไงก็ลองต้องลองด้วยตัวเองก่อนดีกว่านะครับผมดีที่สุดอืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมพอทำผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้ารู้เพิ่มเติมได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ